ต่อไปบริเวณที่เกียร์นะครับ คันนี้จะเป็นตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบนี้บางๆแบบนี้นะครับ อย่างที่แสดงเห็นคือตัว P อันนี้คือสถานะเรา parking อยู่นะ สมมุติว่าเราสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเหยียบเบรกเพื่อจะไปข้างหน้า เราเหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็ผลักเกียร์นะครับ มาด้านขวา แล้วเข้า D แบบนี้นะครับ เราก็สามารถปล่อยเบรก ปล่อยเท้าเรา ปล่อยเบรกแล้วก็ค่อยไหลไปนะครับ เดินหน้าได้ สมมติว่าเราจะเข้าเกียร์ N เราแค่แค่ผลักมาด้านขวาแบบนี้ก็จะขึ้นเกียร์ N แบบนี้นะครับ หรือเราจะถอยหลังเราผลักปุ๊บดันหน้า อันนี้ก็จะเข้าเกียร์ R จอก็จะแสดงผลแบบนี้ให้เรานะครับ เราสามารถปล่อยเบรกแล้วก็ให้รถถอยหลังได้ ถ้าเกิดเราจะจอดนะครับ เราเสร็จธุระแล้วจะเข้า parking แล้วเราก็สามารถกดที่ P ได้เลย รถมันก็จะ parking ให้เรา ส่วน S ครับ S เนี่ยก็จะใช้แบบเขาชันๆจริงๆ ถึงจะใช้นะครับ ถ้าแบบขึ้นเขาธรรมดาปกติก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างก็จะมี auto brake hold ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ใช้ยังไง สมมุติว่า เราเข้าเกียร์ D อยู่เราขับไปเรื่อยๆ แล้วเจอไฟแดงนะครับ เราไม่อยากเข้าเกียร์ P เราอยากให้เกียร์ D อยู่ เราอยากจะ relax เท้าขวาเราที่เราเหยียบเบรกไว้ เราก็เหยียบเบรกไว้แล้วก็กด auto brake hold แบบนี้ครับ กดลงไปเลยครับ แล้วเราสามารถปล่อยเท้าจากเบรกได้ relax เท้าได้ ให้เท้าแบบสบายไม่เกร็งได้ เพราะบางคนไม่ชอบเข้า ไม่ชอบเข้า P ตอนที่ไฟเขียวไฟแดงอะไรเงี้ยไม่ชอบเข้า P ให้ยืนอยู่ที่ D อยู่ แบบนี้ก็ได้ พอไฟเขียวเสร็จปั๊บเราเหยียบเบรกทีนึงแล้วก็กด auto brake hold แล้วเราก็ปล่อยเบรกรถก็จะไหลไปเราก็เติมคันเร่งเอาแบบนี้นะครับ ส่วนตัว P แบบนี้ก็คือเหมือนเบรกมือครับเบรกมือแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเบรกไฟฟ้า แต่ว่า Alphard คันนี้มันเป็นเบรกไฟฟ้าอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วน Eco Mode ก็เป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน ก็จะทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดโหมด Eco นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวเวลาถนนลื่น เราก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ รถมันก็จะทำให้เราแบบสามารถทรงตัวในถนนที่ลื่นได้นะครับ ส่วน อี วี Mode เราก็เปลี่ยนจากตัวน้ำมันเป็น อี วี Mode ก็ได้นะครับ ใช้ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดได้